สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสวัสดีกับเช้าวันพฤหัสนะครับผมเนาะวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติลอง vip นะครับผมก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้ง แนวทางตัวเลขนะครับทำจากจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับผม สำหรับนะครับแนวทาง วันที่ยี่สิบสองนะครับของเรา ก็คือเฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ๆในรอบเช้าก็น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับ รอบเช้านะครับผมให้วิ่งศูนย์รูดเก้าไปนะครับผลที่ออกนะครับผม ห้า หนึ่ง สอง กับเก้าเก้านะครับเราเก้าเก้าเราไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่เก้าเก้านะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับผมให้ศูนย์กับเก้านะครับ ผลที่ออกเก้าเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งเราไม่มีนะครับใครวิ่งศูนย์นะครับหรือรูดที่ศูนย์เนาะ เข้าไปที่หนึ่งศูนย์นะครับ ส่วนเจ็ดเจ็ดนั้นไม่มีเนาะเก้าเจ็ดก็มาอยู่ข้างหน้านะครับพี่ น่าเสียดายจริงๆนะครับผม ถ้าเป็นเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดเนาะเรายังจะเข้าตรงๆอยู่นะครับพี่ ในรอบปกตินะครับ สามตัวก็เนี่ยครับพี่ เกือบได้เสียวนะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่งเจ็ดรูดสองไปนะครับปกติหกหกหนึ่งกับเก้าสี่นะครับอันนี้หลุดไปนะครับผม อันนี้หลุดไปนะครับส่วน vip นะครับเก้าเก้าสี่กับศูนย์สามนะครับผม ก็อันนี้ก็ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับในรอบบ่ายนี้ไม่มาเลยนะครับ อืมนะครับเน้น เน้นเจ็ดหนึ่งเนาะมาหกหนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่สลับแนวทางเนาะของเมื่อวานนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับผม แนวทางเดินไม่ดีเลยนะครับก็อย่างที่บอกพี่ๆนะครับเนาะชื่นชอบนะครับค่อยตามนะครับเนาะไม่แน่ใจนะครับหรือยังไงก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะไม่ว่ากันนะครับวันไหนเนาะแนวแนวทางเดิน เดินดีหรือว่าปังๆนะครับค่อยกลับมาติดตามกันนะครับพี่เนาะ สลับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับ ก็ในรอบเช้านี้ผมได้ ศูนย์ นะครับ ศูนย์แล้วก็ ศูนย์แล้วก็เจ็ดนะครับผมสายรูด นะครับผมให้ไปที่เลขเจ็ด ประกบคู่นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะก็จะมี เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเน้น ตัวเน้นสามตัวของเรา ศูนย์เจ็ดเก้า นะครับผม ศูนย์เจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์เจ็ดเก้า แล้วก็ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ส่วนนะครับในรอบบ่ายนะครับพี่ ในรอบบ่ายนี้ผมให้ไปที่เลข สี่ แล้วก็ เลขหก นะครับผมสายรูดนะครับผมให้ไปที่ เลขหก นะครับ ประกบคู่ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด นะครับ ส่วนหกก็จะมี หกสอง หกสี่ อืม จะเขียน จะเขียน อืม นะครับ หกสอง หกสี่ แล้วจะเขียน หกสาม นะครับพี่ ต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะ ผมจะเขียน หกสาม นะครับ แล้วก็ หกแปด นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ สามตัวผมให้ไปที่ หกสี่ ห้า นะครับ สี่หกสอง นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ ตัวเน้นนะครับ สี่ห้า ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ เน้นรอบปกติลอง vip นะครับผมก็ท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ หรือว่าเพื่อนเก่าอยู่แล้ว ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับผม ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ